คณะกรรมการปปช.ไต่สวนแล้วก็ชี้มูลไปสิครับเพราะกระทำการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเป็นการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง อย่าดองคดี 14 สสนี่เขาถามไปตั้งแต่วันที่ 22 เมษายน 2565 14 รายชื่อที่คุณศรีสุวรรณหรือพี่ศรีนี่ไปยื่นตรวจสอบว่าพวกนี้นี่จงใจครอบครองที่ดินในเขตป่าสงวนหรือไม่ ตั้งแต่สสพรรคพลังประชารัฐสรวุฒิเนื่องจำนง สฤษดิ์พงษ์เกี่ยวข้องภูมิใจไทยเกียรติเหลืองขจรวิทย์ ภูมิใจไทย อนุชาน้อยวงศ์พลังประชารัฐ โชค พิพัฒน์เตชะโสพลภูมิใจไทยไวยพจน์อาภรณ์รัตน์พิมพรพรพิพัฒน์ พรพุทธิพันธ์ พลังประชารัฐ วุฒิพงษ์นามบุตร สุพลจุนใสนี่ประชาธิปัตย์พลังประชาชาติไทยวันนี้มาอยู่รวมไทยสร้างชาติ ชินวรบุญเกียรติอดีตรัฐมนตรีศึกษาเนี่ย พรรคประชาธิปัตย์มานพศรีพึ่ง สฤษดิ์บุตรเนียมเนี่ยภูมิใจไทยภูมิใจไทย สำคัญครับ สุชาติพินโยเพื่อไทย และอีกคนหนึ่ง ไม่เอ่ยถึงไม่ได้ นั่นคือนายประเสริฐจันทละหลวงทองวันนั้นเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย นายศรีสุวรรณจันยา ได้รับข้อมูลทางลับ ซึ่งผมเชื่อว่าเจ้าหน้าที่ป่าไม้นี่เขาให้ข้อมูลมาแล้ว ว่าที่ดินภปท.5 ของสสทั้งหมด14 คนนั้นอยู่ในเขตของป่าสงวน วันนี้มันหาไม่ยากครับ เอาพิกัดที่ตั้งที่ดินมากดไปที่ GPS ออกมาหมดครับว่าอยู่ที่ไหน ลองที่จุดที่เท่าไหร่ละที่จุดที่เท่าไหร่อยู่ในพื้นที่ป่าสงวนไหน ซึ่งผมก็แน่ใจค่อนข้างแน่ใจว่า ที่ดินที่คุณศรีสุวรรณจันยานี่ไปร้องให้อธิบดีกรมป่าไม้นี่ ได้ออกมายืนยันว่าไอ้14 สสนี่มันไปครอบครองที่ในที่เขตป่าสงวนแห่งชาติโดยการไปบุกรุก แล้วเอาหนังสือเสียภาษีบำรุงท้องที่หรือใบภปท.5 มาอ้าง ครอบครองที่ดินนั้น และหนึ่งในนั้นก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิตอล จึงต้องถาม ว่า คณะกรรมการปปช.นี่ ท่านจะเร่งคดีนี้หรือท่านจะดองคดีนี้ เพราะ ประชาชนอยากรู้ว่าการกระทำผิด ของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองในการไปบุกรุกที่ป่าสงวนนั้นนี่ทำไมมันช้านัก หากพิสูจน์ทาง ดาวเทียม พิกัดที่ตั้งที่ดินว่าเป็นลองติจูดที่เท่าไหร่ละติจูดที่เท่าไหร่ แล้วมันอยู่ในเขตป่าสงวนนั่นหมายถึงว่าสสทั้ง14คนที่ผมอ่านชื่อมาแล้วนั้น โดยเฉพาะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิตอล ได้ครอบครองที่ดินป่าสงวน เมื่อครอบครองที่ดินป่าสงวน มันก็หมายความว่า ก็ทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง เป็นสสแล้วไปบุกรุกป่าสงวนนี่ขนาดชาวบ้านยังถูกจับติดคุก ชาวบ้านไม่มีความรู้นะ ทางกฎหมายที่ดีเหมือนพวกสสนะมีความรู้ทางกฎหมายบ้างแต่ชาวบ้านไม่มีความรู้ที่ดีเท่ากับพวกสสหรอก ดังนั้นจึงต้องบอก กับคณะกรรมการ ป้องกันและปราบปรามการทุจริต แห่งชาติเนี่ย ถามท่านว่าคดีนี้ท่านจะดองคดีไปทำไม เพื่ออะไร มันง่ายๆครับ ก็เอกสารที่เขาส่งมา มันเป็นการแจ้งบัญชีหนี้สินบัญชีทรัพย์สินของเขาอยู่แล้วว่าเขามีทรัพย์สินอะไรเขาถือว่าที่ดินภปท.5 นี้ เป็นทรัพย์สินของเขา นี่เขาแจ้งไปนี่อย่างท่านรัฐมนตรีประเสริฐจันทระดวงทอง แจ้งว่าครอบครองที่ดินทั้งหมด20แปลง 8,600,000 กว่าบาท และหนึ่งในนั้นเป็นที่ดินภปท.5 ซึ่งตีมูลค่าไว้ 300,000 เนื้อที่ที่ครอบครองไม่น้อยนะครับ30 ไร่ 30 ไร่ในการไป บุกรุกหักร้างถางพง ที่ลุกล้างถางป่าเข้าไป30 ไร่ แกตีมูลค่าไว้ 300,000 แต่ถ้าไปดูที่ดินนี้อาจจะมี วิวเป็นร้อยล้านก็ได้อาจจะอยู่ตรงเชิงเขามีน้ำตกมีลำธารไหลผ่านหรือไม่เราไม่รู้ กรมป่าไม้ต้องไปดูสิครับ ว่าที่นี้เนี่ยมันใช่ที่ที่ตั้งอยู่ในเขตความรับผิดชอบของกรมธนารักษ์เป็นที่ราชพัสดุไหม แล้วราชพัสดุให้เช่าจริงไหมหรือไปบุกรุกก่อนแล้วไปเสียที่หลัง การกระทำผิดขึ้นอยู่กับเจตนานะครับ เรื่องนี้ไม่สลับซับซ้อน คณะกรรมการปปช.ไต่สวนแล้ว ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาดูแล้วก็ชี้มูลไปสิครับถ้าไม่ผิดก็ไม่ผิดถ้าผิดก็บอกว่าผิด เขาจะได้ออกจากการเป็นรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงดิจิตอล จะได้เอาคนอื่นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิตอลถ้าออกไปนะ คือถ้าชี้มูลแล้วก็ต้องออกแล้วครับ อยู่ไม่ได้หรอก เพราะกระทำการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติโดยอ้างสิทธิ์ เสียภาษีบำรุงท้องที่ตามใบภบท.5 เป็นการกระทำผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง อย่าดองคดี ผมบอกว่าเรื่องนี้อย่าดองคดีครับ จัดการเลย เพราะถ้าท่านดองคดีแล้วนี่ ผมจะบอกให้นะว่า มันส่อไปในเจตนาที่จะช่วยเหลือหรือใช้ในการต่อรอง ทางการเมืองซึ่ง ดูแล้วก็ ไม่ได้สร้างประโยชน์หรือเป็นการไม่ผดุงความยุติธรรมให้แก่ประเทศชาติและประชาชน เนี่ย จึงตั้งคำถามว่า เรื่องนี้ เรื่องที่ดินเนี่ย บุกรุกป่าสงวน หรือไม่มีใบภบท.5ได้มาอย่างถูกต้องไหม ท่านอย่าดองคดี เร่งครับ ชี้มูล เพราะท่านบอกนี่ ว่า ผู้ที่ถูกชี้มูลนี่ได้รับแจ้งแล้ว และให้มา ชี้แจง แล้วจะชี้มูล ให้เสร็จภายใน ปีนี้ นี่มันเดือนตุลาคมแล้วนะครับ มันเหลืออีกแค่ 2-3 เดือนก็จะสิ้นปีแล้วแล้วทำไมไม่ชี้มูล เรื่องนี้ไม่ต้องสอบสวนมาก เอกสารมันระบุไว้อย่างชัดเจนว่าใครถือตรงไหนใครอยู่ตรงไหน ได้มายังไง นี่เรื่องที่หนึ่ง เรื่องที่สองนี่ผมว่า มันเป็นเรื่องที่เจ็บปวดนะครับ เจ็บปวดจริงๆ มันมีนักการเมืองใหญ่ ไป ครอบครองที่ดิน ซึ่งเป็นที่ของการรถไฟ